ในโลกธุรกิจที่ต้องแข่งขันสูง การตัดสินใจที่ชาญฉลาดคือสิ่งสำคัญ Ingersoll Rand พร้อมที่จะช่วยคุณแล้ว ขอแนะนำ Next Generation R-Series สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า กิโลวัตต์ เพื่อนร่วมงานที่เชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ เราทุกคนต้องการสิ่งที่ดีกว่าจริงไหมครับ R-Series Generation ใหม่นี้ถูกสร้างมาเพื่อประหยัดเงินในกระเป๋าคุณ ด้วย Air End ที่ออกแบบใหม่หมดจด เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้สูงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงคุณจะได้ลมที่มากขึ้น และจ่ายค่าไฟที่ถูกลงในระยะยาว เรื่องพลังงานเราก็จัดเต็มครับ ติดตั้งมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงระดับพรีเมียม พร้อมตัวเลือก V S D Variable Speed Drive ที่จะคอยปรับความเร็วตามปริมาณการใช้ลมจริง หมดปัญหาเรื่องการสิ้นเปลืองพลังงานที่เกิดจากการทำงานแบบไม่มีโหลดไปได้เลย ความน่าเชื่อถือคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญเสมอ ระบบ V-Shield ของเราทำให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีการรั่วไหล ด้วยการใช้ท่อและซีลคุณภาพสูง ทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานได้อย่างมั่นคง คุณจึงไม่ต้องกังวลเรื่องการหยุดชะงักของสายการผลิต มั่นใจได้ว่าเครื่องจะอยู่กับคุณไปอีกนาน X E Series Controller จอสีสวยงามที่ใช้งานง่าย ช่วยให้คุณควบคุมและตรวจสอบสถานะเครื่องได้อย่างแม่นยำแค่ปลายนิ้ว แถมยังเชื่อมต่อกับระบบ Helix Platform ของเราด้วย ทำให้คุณรู้ข้อมูลเครื่องแบบเรียลไทม์ได้จากมือถือ เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การบำรุงรักษาก็ไม่ยุ่งยากครับ เราออกแบบให้คุณเข้าถึงจุดบริการต่างๆ ได้ง่าย และถ้าคุณต้องการอากาศที่แห้งสะอาดแบบครบวงจร เลือกแพ็กเกจ Total Air System หรือ T A S ได้เลย ไม่ว่าจะร้อนขนาดไหน สูงสุดถึง ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส เครื่องคอมเพรสเซอร์นี้ก็ยังทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ประหยัดกว่า ทนทานกว่า และฉลาดกว่า Next Generation R-Series คือก้าวสำคัญที่จะเพิ่มผลกำไรให้บริษัทของคุณ อย่ารอช้าครับ ติดต่อเราเพื่อประสิทธิภาพที่ดีกว่า